สถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือว่า PM 2.5 ของสมุทรสาครยังอยู่ในเกณฑ์ที่เริ่มส่งผลกระทบต่อสุขภาพ ซึ่งจะเห็นได้จากความขมุกขมัวบนท้องฟ้าในช่วงเช้าที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ และจากข้อมูลพบว่าสาเหตุของการเกิด PM 2.5 อันดับแรกก็มาจากเรื่องของการจราจรด้วย ดังนั้นมาตรการหนึ่งก็คือการตรวจวัดควันดำรถยนต์ที่ทางขนส่งจังหวัดสมุทรสาครดำเนินการมาบ้างแล้วตามท้องถนนในจุดต่างๆ และเมื่อช่วงเช้าของวันที่ 9 มกราคมจึงได้มีการตรวจควันดำรถยนต์ในสถานที่ราชการ ด้วยความร่วมมือของสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดสมุทรสาคร สำนักงานขนส่งจังหวัดสมุทรสาคร สำนักงานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่ 5 และสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสมุทรสาคร โดยใช้จุดตรวจก็คือที่หน้าองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งก็มีรถยนต์ของหน่วยงานต่างๆ เข้ามาตรวจกันอย่างต่อเนื่องจำนวน 41 คัน และพบว่ามีค่าควันดำเกินมาตรฐานจำนวน 2 คัน โดยทางเจ้าหน้าที่ได้สั่งการให้ดำเนินการแก้ไขโดยเร็วที่สุดค่ะ ทางด้านนายวรณัฐหนูรอด รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครที่ร่วมสังเกตการณ์ได้ชี้แจงถึงมาตรการแก้ปัญหา
ฝากประชาสัมพันธ์พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสมุทรสาครครับ ในภาพรวม
PM 2.5 ในสมุทรสาคร ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของการจราจรที่มีปัจจัยมาจากสภาพรถยนต์ค่ะ
ที่เราได้ทราบกันดีว่าค่า PM 2.5 ของสมุทรสาครเรานี่ค่อนข้างสูงเป็นอันดับต้นๆของประเทศ แต่ว่าในทางวิชาการปัญหาสาเหตุใหญ่ ที่เราได้วิเคราะห์ สาเหตุอันดับหนึ่งมาจากการจราจรนะครับเลยเป็นความร่วมมือที่ท่านผู้ว่าการจังหวัดสมุทรสาครท่านผลดำธรรมท่านได้กรุณามอบนโยบายแล้วก็มอบให้ผมดูแลเรื่องนี้เราได้เรียนเชิญส่วนราชการมาวางมาตรการทั้ง ระยะสั้นระยะกลางและก็ระยะยาวนะครับตอนนี้เราเริ่มในส่วนของการจราจรและการขนส่งนะครับซึ่งต้องขอความ อภัยกับพี่น้องประชาชนหากการสัญจรไปมาอาจจะไม่สะดวกเนื่องจากเจ้าหน้าที่อยู่ในภาวะที่รณรงค์ป้องกันภาวะควันดำนะครับแต่ขอความร่วมมือทุกท่านครับ
กรมการขนส่งทางบกได้เริ่มใช้เกณฑ์ตรวจวัดควันดำจากท่อไอเสียใหม่ตามประกาศกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เรื่องกำหนดมาตรฐานค่าควันดำของรถยนต์แบบจุดระเบิดด้วยการอัด พ.ศ. 2564 ด้วยเครื่องมือและวิธีการตรวจวัดจำนวน 2 แบบ ได้แก่ระบบความทึบแสง ซึ่งเดิมไม่เกิน 45% ปรับเป็นไม่เกิน 30% และระบบกระดาษกรอง เดิมไม่เกิน 50% ปรับเป็นไม่เกิน 40% ซึ่งมีผลบังคับใช้มาตั้งแต่วันที่ 13 เมษายน 2565 ค่ะ
ครับ
ก็คือ test หนึ่ง test หนึ่งครั้งที่หนึ่ง test สองครั้งที่สอง
test หนึ่งต้องไม่เกินเท่าไหร่ครับ
ไม่เกิน30%ครับทั้ง test หนึ่งกับ test สองถ้าหากเกิน30%อ่ะ
อันนี้ถือว่ายังดี
ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ ไม่เกินค่าไม่เกินความที่กฎหมายกำหนด
ส่วนของขนส่งเวลาเราตั้งด่านนี้เราจะกฎหมายของเราจะดูถึงเรื่องของพรบขนส่ง ถ้าหากว่ามีค่าควันดำตรวจวัดมาเกิน 30%เกินกว่าที่กฎหมายกำหนด ทางเจ้าหน้าที่ผู้ตรวจการของเราก็จะพ่นห้ามใช้กับรถบรรทุกคันนั้น หรือว่ารถที่จดทะเบียนในคันนั้น ซึ่งเป็นรถที่จดทะเบียนตามพรบขนส่งนะคะ หลังจากนั้นผู้ประกอบการจะต้องนำรถไปปรับปรุงแก้ไขข้อบกพร่อง แล้วก็นำรถเข้ามาตรวจสภาพรถอีกครั้งหนึ่ง
ในการตั้งจุดตรวจวัดควันดำครับเป็น รายเดือนแล้วก็ของสมุทรสาครแล้วก็จะมีแผนในที่จะลงในเดือนนี้อีกครั้งหนึ่ง ครับทั้งหมดเราจะดำเนินการไปจนถึงประมาณเดือนมีนาถึงเมษายนครับในการตรวจวัดควันดำรถยนต์ที่สัญจรไปมาในผ่านพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครครับ
ที่ผ่านมาที่ตรวจมาเยอะไหมคะที่เกินควันดำเกิน
ในส่วนของขนส่งก็พบว่ามีเกินอยู่บ้างครับในส่วนของ รถตามพรบสิ่งแวดล้อมเองเนี่ยที่เราตรวจไปแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่ยังไม่พบมีค่าควันดำเกินมาตรฐานครับ
รถส่วนบุคคลถ้าตรวจแล้วควันดำเกินมาตรฐานที่กำหนดจะมีการเปรียบเทียบปรับ 5,000 บาท และพ้นห้ามใช้ จนกว่าเจ้าของรถจะนำรถไปแก้ไขสภาพเครื่องยนต์ไม่ให้มีควันดำเกินกำหนด และนำมาตรวจสภาพอีกครั้งจนผ่าน ซึ่งวิธีแก้ไขรถที่ปล่อยควันดำเบื้องต้น ได้แก่ทำความสะอาดหรือเปลี่ยนกรองอากาศใหม่ เปลี่ยนกรองน้ำมันเชื้อเพลิงตามระยะเวลา เปลี่ยนน้ำมันเครื่องและกรองน้ำมันเครื่องตามระยะเวลาปรับตั้งน้ำมันเชื้อเพลิง ตั้งจังหวะการฉีดเชื้อเพลิงให้ถูกต้อง ตรวจเช็คและปรับตั้งหัวฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงให้เป็นละอองและมีแรงดัน และตรวจเช็คซ่อมเครื่องยนต์ให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์อยู่เสมอค่ะ
ของททชเองนี่ก็ได้ร่วมมือกับทางขนส่งทุกปีนะครับแล้วก็ทางสิ่งแวดล้อมภาค 5 หรือสำนักงานควบคุมมลพิษที่5นะครับมาร่วมกันตรวจควันดำทุกปี แล้วก็รณรงค์ให้ทางเราเลิกใช้เรื่องของน้ำมันดีเซลที่มีเกินค่ามาตรฐานนะครับ
แต่ขอความร่วมมือทุกท่านครับเพื่อ รักษาภาพรวมรักษาสุขภาพของพี่น้องประชาชนชาวสมุทรสาครเราขอได้โปรดให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่แล้วก็หมั่นตรวจเช็ค ยานพาหนะของท่านนะครับบางทีไม่ต้องรอให้เจ้าหน้าที่ตรวจครับถ้าเกิดท่านรู้สตาร์ทเครื่องรู้ว่า มีควันดำขอให้ท่านตรวจถ่ายน้ำมันเครื่องขอได้โปรดเข้าศูนย์เข้าอู่นะครับเพื่อลดภาวะมลพิษ